สวัสดีเด้อจ้าเอ้ย Tutaphafan ค่ะพ้อกันอีกแล้วเด้อจ้า เบิ่งค่ะเอ้ยนะเฮอเบิ่งตัวนี้ เอ้ยบ่ได้ทำเองเด้อค่ะเด้อพันอัน พันเอ็ดมาเฮอค่ะอันนี้ มาเอ้ย กดให้เบิ่งดูเป็นตะกินตะกินเด้อค่ะ นี่จ้า เบิ่งเออไปทางอันนี้จักหน่อยมันแดดหน่อยๆค่ะเนาะ นี่ค่ะ หอมหอมค่ะ ข้าวปุ้นค่ะ ขนมจีนค่ะ ขนมจีน ขนมจีนนี่นี่ ใส่อันโรยกุ้งซะอัน นี่เป็นตะกินตะกินค่ะ ก็ตักออกมาใส่ถ้วยมาดูมันเอ้ยนะวางกล่องก่อนเนาะ เอ้ยตักออกมาหน่อยนึงค่ะเบิ่งเอ้ยนะกินนี่ กุ้งก็ตัวใหญ่ๆซะเนาะจ้ะเนาะ บ้าที่โทเป็นตาแซ่บปานนี้ อันขนมจีนน้ำยาเนาะค่ะเนาะใส่กุ้ง ป๊าดติโธ หอมขนาดเลยค่ะ แซ่บ มาบัดนี้เอ้ยน่ะกินเด้บัดนี้ บัดนี้เอ้ย Tukta ก็น่ะกินบ่ค่ะเบิ่ง มาเด้อจ้ะเด้อมากินขนมจีนนะอัน น้ำยาอันกุ้งค่ะ โรยด้วยอันใส่ด้วยกุ้งใหญ่กุ้งสด ก็ขอบคุณผู้มันเอามาเฮอกินเนาะค่ะเนาะ ฮ้อนๆอยู่จ้ะนี่ มาค่ะ วันนี้ก็ลุยบ่ค่ะมามาเด้อพุ่นน่ะกินเอ้ย Tukta พาฝันก็ได้มาเด้อจ้ะเด้อ